สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็มาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หกกันนะคะ เรื่องคำที่มีรอหัน อ่าเด็กๆเคยเรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็กลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าคำที่มีรอหัน หรือที่เรียกว่า อะไรคะ รอหันนะคะ ก็คือเป็นพยัญชนะรอเรือสองตัวเขียนติดกัน โดยรอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในแม่กนนะคะ อ่ารอหันจะมีสองลักษณะก็คือ หนึ่ง เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด ให้เราเนี่ยอ่านออกเสียงเป็น อะไรคะ เป็น มาตราแม่กน นะคะ อ่าออกเสียงเหมือน อยู่ในมาตราแม่กนได้เลยนะคะอ่าเช่นคำแรกเห็นไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรอ่านได้สองแบบ อ่านว่าอะไรคะ พันยาหรือพันรยาเห็นไหมคะ อ่าเพราะว่าไม่มีตัวสะกดด้านหลังรอหันเราจึงอ่านออกเสียงเป็น มาตราแม่กนได้ทันทีนะคะ ต่อไป รถบรรทุกอ่านว่ารถบรรทุก รถบรรทุกอ่านว่ารถบรรทุกอันนี้ก็ ไม่มีตัวสะกดนะคะออกเสียงในมาตราแม่กนได้ทันทีเลย ต่อไป ไม้บรรทัดอ่านว่าไม้บรรทัด ไม้บรรทัดอ่านว่าไม้บรรทัด ทันไหมคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะคำแรกค่ะ พันยาหรือพันรยา ต่อไป รถบรรทุก รถบรรทุก ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด ทั้งสามคำนี้ เป็นรอเรืออยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปแบบที่สองค่ะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกด ให้ออกเสียงเป็นสระอะนะคะโดยที่ ถ้าด้านหลัง ตัวสะกดเป็นตัวใดก็ออกเสียงเป็นตัวนั้นเลย นะคะ คำนี้ค่ะ ตัวสะกดที่อยู่ด้านหลังรอหันคือตัวอะไรคะมอม้าค่ะ เราอ่านว่าอะไรคะ กรรมการ กรรมการ เห็นไหมคะ เพราะมอม้าเป็นตัวสะกดแล้วนะคะเราออกเสียงตามตัวสะกดนั้นไปเลยค่ะ ต่อไป ตัวอะไรอยู่ด้านหลังคะ นอเนนอยู่ด้านหลังนอเนนอยู่ในมาตราอะไรคะมาตราแม่กลอ่านว่าอะไรคะ ผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณ ผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณ ต่อไปคำนี้ค่ะ หลังรอหันมีตัวอะไรคะ นอเนนนอเนนอยู่ในมาตราอะไรมาตราแม่กล อ่าและอ่านว่ายังไงคะ วรรณคดีอ่านว่าวรรณคดี วรรณคดีอ่านว่าวรรณคดีอ่ะทั้งสามคำนี้ค่ะ อ่ะ เพราะว่าหลังรอหันมีตัวสะกดฉะนั้นเราจึงอ่านออกเสียง ตาม ตัวสะกดด้านหลังได้เลยค่ะ อ่ะอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะกรรมการ กรรมการ ผิวพรรณผิวพรรณ วรรณคดี วรรณคดีอ่ะฉะนั้นเด็กๆจะต้องจำคำในมาตราตัวสะกด ให้แม่นด้วยนะคะถึงจะอ่านคำที่มีโรหันได้ถูกต้องนะคะ อ่ะเราลองมาฝึกอ่านคำกันดูซิอ่า รอหันหรือสระอะบวกกับนอหนู เห็นไหมคะอ่ะคำนี้ค่ะลองอ่านกันนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยอันนี้ไม่มีตัวสะกดอ่านว่าอะไรคะ หันษาอ่านว่าหันษา หันษาอ่านว่าหันษา ต่อไป กันไกรอ่านว่ากันไกร กันไกรอ่านว่ากันไกร วักอ่านว่าวัก วักอ่านว่าวักอ่านมาดูซิคำแรกเนี่ยมีตัวสะกดไหมคะไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเราอ่านออกเสียง ออกเสียงอยู่ในมาตราแม่กลเลยค่ะ หันเห็นไหมคะหันหออะนอหันต่อไปคำว่ากันค่ะมีตัวสะกดไหมหลังรอหันไม่มีตัวสะกดเราอ่านว่า กันเลยค่ะ กันต่อไปคำนี้ค่ะ มีตัวสะกดอยู่หลังรอหัน ฉะนั้นเราอ่านออกเสียงตามตัวสะกดด้านหลังได้เลยค่ะ อ่าวัก วักเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคอควายอยู่ในมาตราแม่กก อ่าดูซิรูปนี้ อ่าเป็นคนกำลังเล่นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าบรรพตไหม ดูซิ ใช้โรหันเหมือนกันหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรคะบรรพตใช่ไหมลูก ไม่ใช่บรรจงใช่ไหม ไม่ใช่ดังนั้นคำที่ถูกต้องก็คืออะไรคะบรรเลงอ่าบรรเลงเห็นไหมคะหลังรอหันเรามีตัวสะกดไหมคะไม่มีเราอ่านเป็นบรรเลยค่ะออกเสียงเป็นมาตราแม่กลเลยค่ะบรรเลง ต่อไปคำนี้ค่ะ เป็นรูปอะไรคะรูปผู้หญิงคนหนึ่งเอาคืออะไรลูกเรียกว่าอะไรคะ บรรณารักษ์อ่าผู้ดูแล อะไรคะ หนังสือ อ่าหรือเป็นเอกสารต่างๆในห้องสมุดใช่ไหมคะ อ่า คำไหนคะบรรณารักษ์ลูกคำไหนลูกคำไหนคะคำนี้ค่ะบรรณารักษ์อ่า อ่าบรรยายอยู่ที่คำแรกเนี่ยบรรยาย อ่าบรรยายมีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีเราอ่านว่าบรรยายแต่คำนี้ไม่ใช่นะคะ อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรคะ บรรพชาบรรพชา อ่าอันนี้เราอ่านตามคำหลังไปได้เลย ต่อไป สิ่งที่ถูกต้องก็คืออะไรคะคำนี้บรรณารักษ์ บรรณารักษ์ เห็นไหมคะ อ่าบรรณารักษ์ โอเคค่ะ อ่า ดูอีกนะคะ ต่อไปค่ะรูปนี้เป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่ง อ่าดูสิคะว่าเขาเรียกว่า ดอกอะไร อ่าดอกอะไรลูก กันนิกาถูกไหมลูกอ่านว่าอะไรกันนิกาคำนี้ล่ะกันเชียงนี่อ่านว่า กันอ่าฉะนั้นคำนี้ใช่ไหมคะกันเชียงไม่ใช่กันใช่ไหมคะไม่ใช่ คำที่ถูกต้องก็คือกันนิกาอ่าคำว่ากันก็ไม่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงเหมือน อยู่ในมาตราแม่กุลได้เลยค่ะ ต่อไปอันนี้รูปอะไรคะ รูปวรรณยุกต์ไทยใช่ไหมคะอ่า ดูสิใช่คำนี้ไหมอันนี้อ่านว่าอะไรคะวรรณกรรมอ่าไม่ใช่นะคะวรรณะ ไม่ใช่ฉะนั้นคำนี้ก็คือ วรรณยุกต์ ได้ไหมคะ อ่ะทีนี้นะคะหลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่องคำที่มีรอหันทั้งสองแบบไปแล้วนะคะ ครูขวัญก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบแปดนะคะโดยที่สามารถ ดูในหนังสือหลักภาษาหน้าที่แปดสิบเจ็ดประกอบไปได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ในหน้าที่เจ็ดสิบแปดนะคะอ่านคำที่กำหนดแล้วเขียนจำแนกคำที่ใช้รอหันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่า เรานำคำที่อยู่ด้านบนนี้แหละค่ะทั้งแปดคำมาแยกอ่ะ อันแรกนะคะคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดอันนี้ครูขวัญก็สอนเราแล้วนะคะเราก็มาจำแนกให้ถูกต้องนะลูกนะ อ่าทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ